เดี๋ยวฉันเล่าเรื่องนี้ให้ฟังฉันชอบมีเรื่องเล่า คือ ไปเจอ คนที่ร่วมต่อสู้กันคนหนึ่งเนี่ย แกก็เล่าว่า ผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยเห็นมาว่าหลังจากไปเมาวายบนเวที
อืม
ที่ดุสิตธานีอ่ะ
อืม
อันนี้หายไปหลายวันไม่ใช่แฮงนะเห็นไหมหายไปหลายวันไหม
อ่าอ่า
แต่ปากเปราะไง แล้วก่อนหน้านั้นอีกปากเปราะรอร้ายไงสังเกตมาเวลามันออกมาปากเปราะทีไรนะมาพล่ามทีไรนะ ที่คุณสุริชัยหยุ่นพูดเนี่ยว่ามันมีเส้นบางๆกั้น
อืม
นะระหว่างอะไรนะ นักโทษกับคนแก่ขี้บ่นน่ะ
อืม
คือนักโทษหนีคดีซึ่งคิดว่าตัวเองเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่เก่งกับคนแก่บ่นงึมงำในที่สาธารณะมันมีเส้นบางๆกั้นซึ่งไอ้ประโยคนี้โอ้โหเอาเชือกไปเลยคุณสุริชัยเอาให้ไปทั้งกอ
อืม
<laughs> ทั้งกำเลย คือผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ ให้คนไปส่งเสียงเหมือนอย่างคราวที่แล้วที่ไปให้สัมภาษณ์ที่ตึกชิน3อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็ให้คนไปส่งเสียงเอ็ดทีมันก็เงียบไปที
โดนเชือกกระตุก
โดนเชือกกระตุกทีมันก็เงียบไปทีใช่
<laughs> โดนกระตุก
คราวนี้หลังจากไป ออกไปพูดอะไรอ่ะก่อนหน้าที่จะไปที่
อืม
ไปเมาแออยู่ที่ Dinner Talk ที่เขาหุ้นอ่ะ
อืม อืมดูสิ
พูด อะไรมาทีนึงเนี่ย ปราศัย
ปราศัยที่เชียง
อุดรอุบลเชียงใหม่เชียงรายที่เชียงรายหนักเสร็จแล้วก็ไปเมาแอที่ดุสิตธานีเนี่ย
อ่า อืม อืม
แล้วพูดเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ยถูกเชือกกระตุก
อืม
แล้วคนที่กระตุกเชือกคราวนี้เขาถามเลยนะว่า ก็ไหนเราดีลกันแล้วไงว่าจะกลับมาปรองดอง ไหนว่าพูดว่าจะกลับมาปรองดองไง
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มปรองดองสักทีตั้งแต่เหยียบประเทศไทยก็ทำผิดกฎหมายไม่ยอมเข้าคุก ไปแอบอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ไม่อยู่โรงพยาบาลด้วยไปกลับให้คนเขาเห็นกันทั้งซอยจันทร์ส่องหล้าเลยคนทั้งซอยเห็นหมดเธอถ้าเขาพูดได้เขาพูดแล้ว
อืม เออ
ถ้าใครเห็นคุณทักษิณเนี่ยในระหว่าง180วันเนี่ยให้ผูกโบสีขาวหน้าบ้านเลย ผูกโบสีขาวหน้าบ้านหรือปลูกต้นไม้สีขาวหน้าบ้านด้วยเห็นเป็นประจักษ์เลย เขาบอกว่าแล้วคุณก็หนีคุณเดินคุณออกมาแทนที่ออกมาเงียบๆคุณก็ออกมาเอิกเกริกโฉงชาง
อืม
คุณก็ถ่ายรูปคุณก็เล่นสื่อโซเชียลคุณก็ไปท้องนู่นท้องนั่นท้องนี่จนตอนนี้มีสื่อมวลชนเนี่ยเขาเรียงเป็นตับไปแล้วเพื่อจะเชิญทักษิณไป
อืม
Dinner Talk
คือสื่อเนี่ยไม่ต้องวิ่งหาโฆษณาไม่ต้องขายอะไรกันแล้วนะขายบัตร Dinner Talk อย่างเดียวเลย
Dinner Talk
นะ
แล้วตอนนี้ตีเลี้ยงเป็นตับเลยจนสรยุทธ์ต้องออกมากระแนะกระแหนว่าสรยุทธ์จะทำ
เออ
Dinner Talk บ้างให้น้องไบรท์เป็นพิธีกรเลยจะจัดให้แบบกลุ่มไหนกลุ่มไหนอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
จะจัดให้กับก้าวไกลประชาชนใครฟังแล้วเนี่ยอึดอัดกับข้อหมอใจก็กรี๊ดออกมากรี๊ดออกมา ไอ้นั่นก็ไม่โตเลยมันจะเรียกเสียงกรี๊ดทำไมวะเสียงปรบมือคือกำลังใจสรยุทธ์ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนีความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีของสรยุทธ์
เออ
ทีนี้เรื่องเป็นอย่างนี้เว้ยเขาก็กระตุกเชือกแล้วก็ถามว่า
อ่า
แล้วอย่างนี้มันจะปลองดองกันได้ยังไง
เปิดศึกเข้าไปทั่วเลย
ด่าเขาไปทั่ว
เออ
สร้างศัตรูไปทั่วมันจะปลองดองได้ไงเงียบไปเลยไอ้เราก็นึกว่ามันแห้ง
อืม อืมแหมกินไวน์ระดับแพงๆไม่น่าจะแห้งนานนะ
แต่เมาไวนะมันเมาไวให้เราพวกขวด800เนี่ยไม่เมาหรอกกินทั้งคืน
เออ